สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นจีน rebound ต่อเนื่องโดยหุ้นจีน H share บวกขึ้นมา 4.5% ขณะที่ A shares บวก 2% หนุนโดยหุ้นกลุ่มพลังงานการเงินและอสังหา หลัง PBOC ประกาศผ่อนคลายเพิ่มเติมตามแนวทางกู้ความเชื่อมั่นของรัฐบาลจีน โดย PBOC นะคะประกาศลดอัตราการกันสำรองธนาคารพาณิชย์ หรือ RRR ลง 0.5% มีผลบังคับใช้วันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งคาดว่าจะทำให้มีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นราว 1 ล้านล้านหยวน การลด RRR รอบนี้นะคะ ถือว่าเซอร์ไพรส์ตลาดเล็กน้อย เนื่องจากเป็นการลดในอัตราที่มากกว่าปกติ โดยตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมานะคะ PBOC มีการลด RRR ครั้งละ 0.25% เท่านั้น นอกจากนี้นะคะ PBOC ยังประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับ SME และภาคการเกษตรลง 0.25% ด้วย ทางนี้นะคะ จากการประเมินของ Goldman Sachs ยังเชื่อว่า PBOC จะยังมีการลดดอกเบี้ยนโยบายลงในไตรมาส 1 และ 3 ครั้งละ 0.1% ประกอบกับการลดอัตราการการสำรองธนาคารพาณิชย์ลงอีกในไตรมาส 2 และ 4 ครั้งละ 0.25% ด้านเทคนิคของดัชนีฮั่งเส็งนะคะ สามารถ rebound กลับมาอยู่ในช่องคู่ขนานได้ แม้ว่าเส้นค่าเฉลี่ยยังคงเป็นแนวโน้มขาลง แต่โมเมนตัมกลับมาเป็นบวกอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่เห็นฐานชัดเจน จะส่งสัญญาณที่ดีกว่านี้นะคะ หากมีการปรับตัวลงอีกครั้งโดยไม่ทำจุดต่ำใหม่ และเริ่มทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบหน้า เราให้แนวรับไว้ที่ 16,000 จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 16,600 จุด และ 17,200 จุด อีกหนึ่งประเทศที่ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นโดดเด่นคือฝั่งยุโรปนะคะ ที่ดัชนี Euro Stoxx 600 บวก 3.1% หลัง ECB คงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมเป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกัน ซึ่งเป็นไปตามที่ตลาดคาดนะคะ โดยอัตราดอกเบี้ยนโยบายยังคงอยู่ที่ระดับ 4% ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ แต่ทั้งนี้นะคะ นักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนัก 62% ว่า ECB จะกลับมาลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนเมษายนนี้ ด้านเทคนิคนะคะ แนวต้านถัดไปคือ 495 จุด ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิม เส้นค่าเฉลี่ยเป็นบวก โมเมนตัมเริ่มกลับมาเป็นบวก มีโอกาสไปต่อนะคะ อาจแกว่งตัวเล็กน้อย โดยให้ดูเส้นค่าเฉลี่ยกำกับทิศทางเอาไว้ ข้ามมาที่หุ้นไทยที่สถานการณ์ยังซบเซาต่อเนื่องมีการปรับตัวลงแรงช่วงต้นสัปดาห์ และแตะจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 3 ปี 3 เดือนที่ 1,353 จุด โดยมีแรงกดดัน 3 ปัจจัยคือ 1. โฆษกกระทรวงการคลังคาดว่าเศรษฐกิจไทย ปี 2023 นี้จะขยายตัวเพียง 1.8% เมื่อเทียบปีต่อปี ชะลอลงจากปี 2022 ที่ขยายตัว 6%โดยมีแรงฉุดสำคัญจากภาคการผลิตโดยเฉพาะหมวดยานยนต์ คอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ ข้อที่ 2 นะคะ ผลประกอบการกลุ่มธนาคารไตรมาส 4 ออกมาน้อยกว่าคาดราว 7%โดยกำไรรวมของกลุ่มธนาคารอยู่ที่ 4.1 หมื่นล้านบาท ลดลง 13%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แต่เพิ่มขึ้น 10%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งสาเหตุมาจากผลขาดทุนด้านเครดิตที่สูงกว่าคาด ส่วนหนึ่งมาจากการตั้งสำรองพิเศษ แต่ยังดีที่ส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้น จึงทำให้กำไรยังเติบโตได้เมื่อเทียบปีต่อปี ข้อที่ 3 นะคะ นักวิเคราะห์เริ่มปรับลดคาดการณ์กำไรสุทธิลง โดยปัจจุบัน Bloomberg Consensus คาดการณ์กำไรสุทธิของดัชนีเซ็ตณสิ้นปี 2024 ที่ 98.9 บาท ลดลงจากที่ประเมินต้นปีที่ 99.6 บาท ซึ่ง EPS ที่ลดลงนี้นะคะ จะเป็น downside ต่อราคาเป้าหมายของดัชนีเซ็ตจากการประเมิน sensitivity analysis ของ K Securities นะคะ พบว่า EPS ที่ปรับลดลงทุกๆ 1 บาทเนี่ยจะกระทบราคาของดัชนีเซ็ตให้ลดลง 16 จุด ด้านภาพรวมตลาดหุ้นกู้ไทยในปี 2024 ยังถือว่าดูดีอยู่ แม้ว่าจะมีความกังวลมากขึ้นในปี 2023 เรื่องการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ที่เพิ่มขึ้น 70%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า เช่นกรณี Asia Capital Group All Inspire Development Aspect Development JNK Global Group และ Star Corporation ซึ่งมีมูลค่ารวม 3.92 หมื่นล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วน 0.8% ของยอดคงค้างรวม ประกอบกับในปี 2024 นี้นะคะ จะมีหุ้นกู้มูลค่า 8.9 แสนล้านบาทที่จะครบกำหนดชำระและต้อง roll over ต่อ ซึ่งจะเป็นหุ้นกู้ High Yield ราว 1 แสนล้านบาท ทำให้เกิดความกังวลนะคะ เรื่องการผิดนัดชำระหนี้อีกครั้ง อย่างไรก็ดีนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถประเมินได้ว่าเป็นเพียงความเสี่ยงเฉพาะกิจการเท่านั้น นอกจากนี้นะคะ จากการประเมินของทาง K Securities หากพิจารณาหุ้นกู้ทั้งหมดในตลาดเนี่ย 90% เป็นตราสารหนี้ระดับลงทุนหรือ investment grade ในขณะที่อีก 10%เป็น high yield และตราสารหนี้ที่ไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ และเนื่องจากขนาดของหุ้นกู้ที่เป็นกลุ่ม high yield นะคะ มีขนาดเล็กประมาณ 7%ของยอดคงค้างของหุ้นกู้ ความเชื่อมโยงกับระบบการเงินนะคะ จึงจำกัด สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อ 1 แนะนำใช้จังหวะนี้นะคะ ที่หุ้นจีน rebound ในการลดสถานะการถือครอง เนื่องจากในอนาคตนะคะ อาจยังมีปัจจัยกดดันเช่นการเลือกตั้งสหรัฐ โดยแนะนำสับเปลี่ยนไปยังประเทศเกิดใหม่อื่นๆ อย่างอินเดียและเวียดนาม ผ่านกองทุน K India และ Principal เวียดนาม ข้อที่ 2 นะคะ แนะนำลงทุนหุ้นไทยขนาดกลางและเล็ก ภายใต้ธีม laggard หลังหุ้นไทย Underperform ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ผ่านกองทุน ASP SME ที่มีการบริหารเชิงรุก เน้นลงทุนในหุ้นที่มีผลดำเนินงานโดดเด่น ข้อที่ 3 นะคะ เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลาย ๆ สินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมทั้งกองทุน K All Road K All Growth และ K All Enhance เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตราว 50-70% ซึ่งจะได้ประโยชน์จากการลงทุนทั้งในหุ้นและตราสารหนี้ รวมถึงการเพิ่มอัตราทดในช่วงที่ตลาดผันผวนต่ำ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ